ทำนายดวง 12 ปีเกิดเดือนกันยายน 2564 เป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะครับ ปีชวดนะครับ ต้องบอกว่าปีชวดเนี่ยการงานการเงินก็จะวุ่นวายติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าพยายามมากก็จะเสียมากนะครับ พยายามน้อยๆครับแล้วก็จะดีครับ สามารถผ่านไปได้ครับ แต่ต้องบอกเลยว่าวุ่นวายครับ ค่อยๆครับแล้วจะดีครับ แน่นอนว่าคนปีชวดอาจจะอยากทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่บอกเลยว่ามันจะทำให้เรานึกอะไรไม่ออกครับ ตันๆครับ ไปไม่ได้ครับ ฉะนั้นทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไปเรื่อยๆ แค่นั้นก็พอครับ เรื่องของความรักนะครับ ต้องบอกว่าเน้นไปที่ครอบครัวจะมีผลกับเราดีมากๆเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ รักครอบครัวรักเพื่อนๆนะครับ พี่น้องครับจะดีกว่าในเชิงของชู้สาวนะครับ จะทำให้ประสบ ผลที่ไม่ดีตามมานะครับ สุขภาพจะเตือนเรื่องระบบหายใจเรื่องปอดนะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ อยากให้ทุกท่านหมั่นเช็คกันดูบ้างนะครับ การเสริมดวงนั้นผมแนะนำนะครับ ให้เสริมดวงด้วยการไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมครับ แล้วเทพมังกรนะครับ ลองหากันดูนะครับ ใกล้ที่ไหนไปเคารพที่นั่นได้เลยครับ ปีฉลูนะครับ คนปีฉลูนะครับ การงานการเงินต้องบอกว่าคล่องตัวอย่างมากเลยนะครับ ยังคล่องตัวอย่างต่อเนื่องครับ สภาวะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ทำในสิ่งที่ยังทำอยู่ทำไปนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำเรื่องของงานนะครับ ผมก็จะแนะนำเรื่องของการเงินนะครับ ยารักษาโรคนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ลองทำดูนะครับ ใครอยากเล่นเกี่ยวกับค่าเงินก็ได้นะฮะ ลองดูครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยละครับ แล้วถ้าใครอยากหาอาชีพเสริมก็เป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมก็ได้นะครับ อาหารเสริมพวกยาวิตามินอย่างนี้ครับ ถือว่าเหมาะมากๆเลยครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็จะเคลียร์กันได้ครับ ราบรื่นดีครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ช่วงนี้ก็มองๆได้นะครับ คุยๆได้นะครับ จะเป็นผลดีนะครับ ชิวๆครับ อย่าคิดมากครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ระวังนะครับ อาหารที่ไม่สุกนะครับ จะทำให้คุณเป็นโรคได้นะครับ อาหารสุกๆดีกว่านะครับ แล้วเรื่องของน้ำตาลนะครับ ที่อาจจะมากเกินไปครับ ทำให้คุณรู้สึกมึนหัวนะครับ ปวดท้องได้นะครับ หรือแปลกๆนะครับ น้ำตาลขึ้นนั่นเองฮะ ลองไปเช็คดูนะครับ การเสริมดวงนั้นผมจะแนะนำในตัวของปี่เซียะทองคำครับ ลองหาสวมกันดูครับ รับรองว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆเลยครับ ปีขานนะครับ ปีขานต้องบอกว่าการงานการเงินผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สามารถเติบโตได้นะครับ สามารถมองหรือว่าสร้างอะไรเพิ่มได้สำหรับตัวคุณเองนะจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ แน่นอนครับก็อาจจะมีความกังวลของเรื่องงานมากๆนะครับ อาจจะมีคนเข้ามายุ่งกับงานของเรานะครับทำให้เรารู้สึกสับสนนะครับในเดือนนี้ แต่ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราเน้นนะครับไปในเรื่องของงานของการบริหารครับ ใครที่ทำงานอยู่นะครับ งานเกี่ยวกับการบริหารจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ตามตำแหน่งเลยครับ งานประเภทไหนก็ได้ครับ ขอให้เป็นงานเกี่ยวกับการบริหารครับ จะเสริมดวงคุณได้ครับ ส่วนเครื่องความรักนะครับ ความรักต้องบอกว่ารักเก่าที่มีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วครับ ทำไปทุ่มเทไปครับ สำหรับรักใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับ จะทุ่มเทต้องให้ระวังนะครับ เพราะว่า สำหรับคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะเข้าเนื้อนะครับต้องแบบเหมือนว่าจ่ายเงินให้เขาเยอะทุ่มเทเยอะแต่กลับไม่ได้อะไรเลยครับแต่รักเก่านะครับก็ให้ประคองกันไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับรักกันเยอะๆครับในเรื่องของสุขภาพนะครับผมจะแนะนำให้ระวังเกี่ยวกับโรคเครียดนะครับโรคของหัวใจนะครับก็ลองไปหมั่นตรวจกันดูนะครับการเสริมดวงครับผมจะแนะนำให้เสริมของเป็นเทพกวนอูนะครับใครไหว้เทพกวนอูแล้วต้องมีความตั้งใจมากๆนะครับจะเสริมดวงมากๆเลยล่ะครับปีเถาะครับการงานการเงินบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือกระทบอย่างอาจจะไม่ตั้งใจครับบอกเลยว่าเติบโตยากมากๆนะครับส่วนใหญ่จะเติบโตยากนะครับยกเว้นคุณจะดวงดีมากๆจริงๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยแต่แนะนำก็คือทำสิ่งที่คุณทำไปก่อนไม่ทำอะไรไม่อยากให้ทำอะไรเพิ่มนะครับทำตามน้ำครับใครว่าอะไรเราตามน้ำไปเลยครับไปเรื่อยๆครับแล้วมันจะดีนะครับอาชีพที่แนะนำนะครับเกี่ยวกับพวกการประมงการเกษตรทางน้ำนะครับจะดีมากๆเลยครับหรือว่าทำเกี่ยวกับน้ำดื่มเป็นสิ่งที่ดีครับความรักนะครับก็จะมีการผิดใจกันนะครับเล็กๆน้อยๆครับ เราเคลียร์กันได้นะครับแล้วจะนำสู่ความมั่นคงในอนาคตครับใจเย็นค่อยๆเคลียร์กันนะครับถึงแม้ว่าจะมีอะไรเรื่องเข้ามาลิ้นกับฟันทะเลาะกันในเดือนนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับสำหรับใครที่ไม่มีแฟนนะครับหยุดไว้ก่อนแล้วกันครับคุยแบบเพื่อนเล่นๆนะครับอย่าไปซีเรียสมากๆนะครับอย่าเพิ่งเข้าจู่โจมอย่างว่องไวครับรับรองว่าเละเทะครับสุขภาพนะครับผมจะเน้นไปที่มือขาแข้งเอ็นนะครับเส้นประสาทครับให้ระวังครับใครทำงานหนักก็พักก่อนนะครับระวังจะเจ็บตัวง่ายๆครับการเสริมดวงนะครับผมแนะนำง่ายๆครับเราไปถวายน้ำดื่มนะครับจะไปบริจาคผู้คนก็ได้ที่วัดก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่เขาขาดแคลนน้ำนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละครับปีมะโรงครับการงานการเงินต้องบอกว่าคนปีมะโรงเนี่ยก็ จะมีอะไรภาระหน้าที่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับแต่คุณเนี่ยก็จะควบคุมมันได้นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับใช้คนนะครับหรือว่าสิ่งรอบตัวให้เป็นประโยชน์ครับลองมองหาคนรอบๆดูครับพวกเขาจะนำโชคมาให้คุณครับส่วนอาชีพที่แนะนำสำหรับผมนะครับช่วงนี้แนะนำวิตามินยานะครับแล้วก็การเล่นหุ้นครับ คุณเล่นหุ้นได้นะครับแต่ต้องใช้การศึกษานิดหนึ่งครับเรื่องของความรักนะครับความรักก็ต้องใช้การทุ่มเทนะครับแต่บอกเลยว่าความรักน่าพอใจมากๆครับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับเรามองหาคนอายุมากกว่าครับไม่ว่าจะเพศไหนครับอายุมากกว่านั่นแหละครับเนื้อคู่คุณอยู่ไม่ไกลครับเรื่องของสุขภาพนะครับอยากจะให้ระวังเรื่องของปอดนะครับน้ำท่วมปอดสำลักน้ำอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีดวงที่แข็งนะครับแต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับการเสริมดวงนะครับผมขอแนะนำย้ายมานิดนึงในเรื่องของพญานาคครับไหว้บูชาเทพพญานาคบอกเลยว่าเหมาะมากๆครับสำหรับช่วงนี้ครับปีมะเส็งครับการงานการเงินต้องบอกว่าถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับมีโปรเจกต์อะไรจะเจอคนร่วมหุ้นใหม่ๆครับถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับการทำโปรเจกต์ของปีมะเส็งในเดือนนี้ให้เริ่มได้เลยครับใครถ้าเกิด ลองมองหาคนรอบข้างก็ได้ครับหรือใครมาชวนเราก็พิจารณาดีๆครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆการงานการเงินจะดีมากๆเลยครับคงไม่ต้องถามว่าทำงานอะไรนะครับทำได้ทุกอย่างครับในเรื่องของความรักครับต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นครับรู้สึกว่าจะมีคนเข้าหามากขึ้นครับหรือว่าคุณสามารถ ไปเข้าหาใครก็ได้ครับเป็นโอกาสดีๆแล้วนะครับลองดูครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ดูแลกันให้ดีครับรับรองว่าเขาจะชื่นชอบคุณมากขึ้นครับในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากจะให้ระวังเรื่องไมเกรนกับภูมิแพ้ให้ดีครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับการเสริมดวงนั้นผมจะแนะนำในเทพเฮ่งเจียครับกับเลขมงคลที่แถมมาด้วยคือเลข1กับ3ครับปีมะเมียครับการงานการเงินต้องบอกว่าในโชคลาภอาจจะยังไม่ดีนักนะครับมีการจ่ายมีการเดินทางอะไรที่มากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำแก้เคล็ดในการลงทุนครับแนะนำให้ลงทุนอาจจะไม่ต้องเยอะมากครับลงทุนเล็กๆน้อยๆได้นะครับในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามีการชอบอยากทำอะไรมากขึ้นอีกเยอะเลยครับจะให้คุณตั้งสติให้ดีคิดให้ดีครับเบาๆครับ รับรองว่ามีโอกาสเสียมากกว่าได้ครับส่วนเรื่องของความรักต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเร่าร้อนเป็นพิเศษนะครับมีความรักมากเป็นพิเศษนะครับเสียเงินเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับความรักนะครับถ้าคุณมีกิเลสเยอะรับรองว่าในเดือนนี้คุณจะใช้เต็มที่กับความรักนะครับฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆเบาๆลงบ้างครับส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีครับ นะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับผมจะแนะนำนิดนึงครับให้ลองตรวจนะครับเกี่ยวกับโรคโลหิตจางนะครับก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับโรคเลือดนะครับให้ระวังเอาไว้นะครับการเสริมดวงครับผมขอให้เสริมดวงโดยพระเจ้าตากแล้วกันนะครับในการฝ่าฟันทำธุรกิจเรื่องของสุขภาพต่างๆนานาครับปีมะแม่นะครับปีมะแม่การงานการเงินก็ไม่แนะนำเหมือนกันให้ลงทุนทำอะไรมากนะครับเพราะว่าจะต้องเหนื่อยมากๆเลยนะครับอยากให้อยู่เฉยๆนะครับแนะนำนิดนึงครับในการทำนะครับก็คือทำงานเกี่ยวกับปล่อยเงินกู้ยังได้อยู่นะครับเกี่ยวกับโรงรับจำนำอย่างเงี้ยยังได้อยู่นะครับส่วนเพราะว่าในเดือนนี้นะครับจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยนะฮะฉะนั้นผมคิดว่าพักไว้ก่อนดีกว่านะครับเรื่องของผู้คนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับจะเข้ามารุมเร้าไปหมดนะครับเราผ่านตรงจุดนี้ไปก่อนนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะทำให้คุณอาจจะไปกดดันเขานะครับทำให้เขาเนี่ยอยู่กับคุณไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับรับรองว่าช่วงนี้ ไม่เหมาะนะครับที่จะไปจีบใครถ้าคุณยังไม่มีแฟนนะครับก็ให้เป็นแนวนี้ครับแนวเป็นที่ปรึกษาครับแล้วค่อยในอนาคตค่อยกลับมาเป็นแฟนกันแบบนี้ได้ครับเรื่องสุขภาพนะครับต้องระวังเรื่องระบบท้องมากๆเลยครับระบบย่อยระบบท้องนะครับห้ามทานของไม่สุกนะครับท้องคุณมีปัญหาได้ครับการเสริมดวงโชคลาภนะครับไฉสิงเอียะครับ แน่นอนครับเสริมดวงให้คุณมีโชคลาภแบบ passive income ได้ครับปีวอกนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการงานการเงินนะครับเพศตรงข้ามมีอิทธิพลมากครับจะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะครับใครอยากทำธุรกิจใหม่ทำอะไรใหม่ร่วมหุ้นกับใครเน้นไปที่เพศตรงข้ามครับจะดีมากๆครับก็เช่นกันนะครับความรักต้องบอกว่ามีโอกาสเจอคนมากมายนะครับเต็มไปหมดครับแต่ระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณเข้าผิดทางเนี่ยเขาคนนั้นอาจจะกลายเป็นแค่เพื่อนที่แสนดีนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้ตรวจภูมินิดนึงครับภูมิอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็พวกเม็ดซีสต์เม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ลองตรวจดูก่อนนะครับส่วนการเสริมดวงนะครับถวายเงินทองถวายทำบุญทำทานนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ ช่วงนี้ครับปีระกาครับปีระกาต้องบอกอย่างนี้ฮะเราเน้นไปที่เพื่อนนะครับแล้วก็พี่น้องครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับจะนำคุณไปประสบความสำเร็จได้นะครับในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยจะทำอะไรเพิ่มไหมนะครับแน่นอนครับปรึกษาการทำได้ครับร่วมหุ้นได้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนผมแนะนำครับทำได้แน่นอนครับลองค่อยๆคิดครับหลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับส่วนเรื่องของความรักนะครับบอกว่ามีโอกาสอยู่นะครับอยู่บ้างนะครับแต่ผมจะเน้นไปเรื่องของเพศที่3ครับ จะมีโอกาสมากกว่าชายชายหญิงหญิงอย่างเงี้ยครับหรือว่า convert กันนะครับที่กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับจะดีมากๆเลยครับหรือว่าแม่ม่ายลูกติดก็ดีนะครับอ๋อพ่อม่ายก็ได้นะครับคนปีระกานะครับต้องบอกว่าสุขภาพเนี่ยคุณเป็นโรคอะไรอยู่ ให้ระวังตรงนั้นครับ เคยเป็นโรคอะไรอยู่โรคประจำตัวอะไร คนปีระกาอยากจะให้ลองตรวจดูนะครับการเสริมดวงง่ายๆครับจุดเทียนนะครับถวายเทียนนั่นเองครับเพื่อเสริมสร้างพลังให้กับตัวคุณเองครับปีจอครับปีจอต้องบอกว่าการงานการเงินดีครับประสบความสำเร็จดีมากครับถือว่าคล่องนะครับถือว่าจะจบด้วยดีนะครับแต่ระวังเรื่องของการหักหลังนิดนึงนะครับของการ อาจจะมีการโกงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับลองตรวจสอบดูนิดนึงนะฮะในเดือนนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีครับการงานการเงินที่คุณจะทำอยู่ก็ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วครับไม่ต้องแนะนำอะไรเพิ่มครับอยากทำอะไรมีโอกาสทำได้เลยครับจะเป็นคล่องที่ดีมากครับแต่ระวังเรื่องคนเอาไว้ครับอย่างที่บอกครับระวังนะครับระวังในเรื่องของความรักนะครับต้องใช้ความอดทนนะครับเพราะว่ายังเป็น เดือนที่พลังตกอยู่นะครับ กับคนรักที่มีอยู่แล้วหรือคนรักเก่าเนี่ยจะดีกว่าประคองกันไปนะครับจะดีมากๆเลยครับส่วนใครที่อยากจะมีรักใหม่เนี่ยให้หยุดไว้ก่อนนะครับบอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับก็ได้แต่มองคุยๆนะครับแต่อย่าจู่โจมเยอะแล้วกันครับเพราะว่า ไม่น่าจะติดนะครับโอกาสจะน้อยมากครับในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้ระวังโรคเลือดไว้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ น่าระวังนะครับการเสริมดวงง่ายๆของคนเกิดปีนี้นะครับคือการทำบุญลงศพครับถ้ามีโอกาสนะครับแวะไปทำดูครับเสริมให้กับตัวเองครับแล้วจะดีมากๆครับปีกุลครับการงานการเงินต้องบอกว่าเหนื่อยครับอาจจะมีคนมาชักชวนคุณทำโน่นทำนี่ครับแต่รับรองไม่ได้ผลครับพูดไปงั้นนะฮะคว้าน้ำเหลวครับระวังโดนหลอกด้วยนะครับฉะนั้นคนปีกุล อยู่เฉยๆครับดีกว่าครับความรักนะครับโดนขัดแข้งขัดขาครับโดนเสียเปรียบมากทำอะไรก็ไม่ได้โดนตัดหน้าทุกอย่างไม่ดีเลยครับคนปีกุลพักดีกว่าครับเรื่องของความรักนะครับคนที่มีรักเก่าอยู่แล้วก็ประคองกันไปนะครับอย่าไปหืออือมากครับเงียบๆเฉยๆดีที่สุดครับเรื่องของสุขภาพให้ระวังหน้าแข้งขานะครับให้ดีครับระบบสืบพันธุ์ครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับการเสริมดวงครับผมแนะนำเทพกวนอูและ8เซียนนะครับโป๊ยเซียนนะครับลองไปหาบูชาดูนะครับยังไงแล้วนะครับฝากคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ